สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ เช้านี้ผมก็เดินทางไปทำงานจากจังหวัดมหาสารคามไปจังหวัดกาฬสินธุ์ตามปกตินะครับ จุดบริเวณจุดนี้นะครับ จากเดิมที่เคยให้ใช้เลน แบ่งร่วมกันนะครับ เพราะว่าเจอสถานการณ์น้ำท่วมเนาะ ช่วง BigC นะครับ บ้านดินดำจนไปถึงสะพานข้ามน้ำชีที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เช้านี้ก็ ฝั่งทางที่ใช้เลนร่วมกันก็ทำการปิดแล้วนะครับ เราได้กลับมาใช้เลน ทางซ้ายตามปกติแล้วนะครับ ฝั่งทางขวามือ ฝั่งทางขวามือนี้ก็เป็นป้ายทะเบียนรถนะครับ สามารถมารับได้นะครับ เยอะมากครับ ดูครับ ป้ายทะเบียนรถครับ ที่มันขาดมันหล่นนะครับ นะครับ รวมทั้ง กันชนหน้าของรถด้วยน่าจะเป็น วีออส ซ้ายมือนี้ก็เป็นเซเว่น บ้านดินดำ หน้าบ้านดินดำ ฝั่งทางขวามือนะครับ ก็มีการสูบน้ำออกนะครับ ทยอยสูบน้ำออกให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อลงไปที่น้ำชี นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ครับ เป็น กระสอบทรายนะครับ ป้องกัน แต่จริงๆแล้วระดับกระสอบทราย ฝั่งซ้ายกับ ฝั่งขวาข้างนอกกับข้างในนี้ผมว่าแทบไม่ต่างกันเลย นะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังในการ ขับรถก็แล้วกันนะครับ ส่วนฝั่ง ตรงกันข้ามนะครับ ขาเข้าเมืองมหาสารคามดีขึ้นแล้วนะครับ ครับ น้ำลดลงแล้วนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตตัดไปเลนนี้เลยนะครับผม เพราะว่ามันจะ สูงกว่า นะ บางคนไม่รู้นะ ก็จะไปลึกตลอดนะครับ เข้ามาเลนนี้นะครับ มีรถตามผมมาด้วย อ่า โอเค เช้านี้ก็รวดเร็วนิดนึงครับผม หกโมงห้าสิบห้านาทีนะครับ ใช้ความรวดเร็ว นะ ข้างหลังผมก็จะมีรถเก๋งครับ วีออส สองคันมาได้แล้วครับผม แล้วก็อีกจุดจุดหนึ่งครับ จุดสุดท้ายก่อนที่จะขึ้น สะพานข้ามน้ำชี ตรงนี้ครับ พูดกันก็คือตรงหน้าบริษัทเบทาโกร ก็ยังมีน้ำท่วมขังเล็กน้อยครับ เราสามารถใช้เลนฝั่งทางขวาได้สบายๆครับ ขับรถมาได้อย่างสบายๆ ฝั่งทางด้านขวามือ ถนนเริ่มแห้งแล้ว ส่วนทางด้าน ซ้ายมือหรือว่าบริเวณที่ทำการ กลับรถอยู่ใต้สะพานไม่ควรเข้าไปเลยนะครับ ยังมีน้ำท่วมอยู่ ครับ เช้านี้นะครับ แนวโน้มค่อนข้างจะดีมากนะฮะ สภาวะก็จะเข้าสู่ปกติ ได้ระดับหนึ่งแล้ว ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ